ฮะ ยังบ่ทันได้ฮอดเสาร์อาทิตย์แล้วเอาเงินอีกแล้ว มื้อนี้หั้นก็วันพุธ ใบเดียวพอบ่
อืม
ทันทีเบิดเอาให้นะ เอา
ไหว้งามๆเด้อ อืม
พอบ่
หอมแก้มพันหนึ่งก็หอมแก้มบาทหนึ่ง แล้ว
สองบาท
เออ
เหม็นปาก
แปรงพอแห้งอ่ะหอมหอม หอมลง
เอาจักพัน
อืม สอง <laughs> สองพันก็ต้องสองพัน
เอาจักพันเอาเยอะ
เอาอีก
งามงาม
เฮ็ดอะไรเอา
อืม
ใบยังเนี่ย
ไป สองพัน
ใบยังซะเนี่ย
ต้น
ใบกล้วยหน่อยเร็ว
ไม่ควาย
อืม
สองพัน ใบพันหนึ่ง
อืม
มันให้ย่าย อืม
พันหนึ่ง
จักจักใบแหละก็นับตีหอมไปจักบาทแล้ว หือ
หนึ่ง สอง
ที่เหลือบัดนี้
สาม
อืม
สี่
อืม
ห้า
อืม
หก
อืม
เจ็ด
อืมหอมอีกจักบาท
เจ็ดบาท
โอเค
อันนี้จักใบดีเลย ฮะ
อ่ะ
จักใบอีกเลย
พันหนึ่ง
อ่ะหอม
เป็นจักพัน จักใบ
นับ
เทียบตะหนัก
อ่ะหอมทอน
อ้าว
หนึ่ง หนึ่งสอง
เก้าโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยพากับพากันตื่น
สาม สี่ ห้า หก
พี่น้องเงินหั้นนะ
เจ็ด
อันนี้เว้าตามตรงเด้อบ่แม่นแบบว่าดูถูกประเทศตัวเองเดะ
เก้า สิบ
<coughs> บ่แม่นว่าดูถูกเงินกีบเงินลาวเราเองเดะ เว้าตามความจริง มันจนเปื่อยเลยก็มี บางใบนะ
นั่นน่ะเขาติดไว้
อืม มันขาดมันเปื่อย ก็บ่ยอมคืนธนาคารกลาง
มีแต่ทิ้งอย่างเดียว
มีแต่ใช้ใช้ไปแล้วก็เปื่อยถิ้ม น่าสิเก็บคืนไปแลกอยู่ธนาคารกลาง ธนาคารแห่งชาติ แลกได้อยู่ เพิ่นก็รับคืน
อ้าว
ใช้จนเละตุ้มเป๊ะ แฮ่งดีแม่ค้า เวลาเราซื้อนี่เราเอาใบใหม่เนี่ยไป สลาด นางสิสลาดในพวกนางแม่ค้านี่ พวกชะนีนี่ นางสิสลาด เราเอาใบใหม่ไปซื้อ แต่พวกนางน่ะสิเอาใบเก่าเก่าน่ะทอนมา เวลาทอน จักใบแล้วหอมอีก หอมซ้ายหอมขวาหอมหน้าผาก
จักใบอะ
แล้ว
คือหลายแท้
อืม หอมซ้าย หอมขวา จักบาทอะนะ <laughs>
จักใบ
อ้อนเป็นคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย
นับเมื่อกี้จักใบ เอาเทียบนับแต่เงินเมื่อกี้ก็นับ
ขาดโรงเรียนแล้วเด้นี่นะ ช่วงเช้านี่ขาดโรงเรียนนี่
หนึ่ง สองสาม
สามหรือยังบัด
สี่อ้าวใบขาด
อืม
ได้จักใบ
ปะปะปะเอาไปกินข้าวปะลูกปะ
พ่อใบขาด
แม่ขาดก็ไปซื้อร้านค้านะเขาเอาอยู่ดอกแม่ค้านั่น ก็เงินขาดก็มาจากเขาหั้นแหล้ว <laughs>
บ่เงินในตลาดแห่งสกปรกเพราะว่าอ่าเขาขายเนื้อขายนั่นขายนี่แล้วมันเปื้อนนะมือเขาเขาจับทอนจับทอน
หนึ่งสองสาม
มันจะบ่เหมือนร้านค้าทั่วไป
สี่
เปื้อน
ห้า
เปื้อนหั้นแหละของอยู่ของกินก็จับเงิน
หกเจ็ดแปด
ไปเอากระเป๋ามาใส่ลูก
เก้าสิบสิบเอ็ด
อื มเลิศเลอเปอเซอขอบใจลุงนะแม่
ใจจะลูก
อ่าผัดจะขอบใจซื่อๆเฮ็ดได้ไหนขนมนำนำ
ใจจะลุง
อืม
สิไปเฮ็ดหยังเนี่ย ไปเฮ็ดดาวใช้บ่หรือว่าสิเฮ็ดหยัง
ฮึ ผมไหวตีดี
โฮมไว้ค่อยเอามาให้ให้แต่ละเทื่อคือเบิดซะ
มาเล่นไม่ได้เอาหลังเอา
อ้าว
เด็กอ้วนนี่มีพ่อมีแม่ไหม แม่เป็นแม่ม่ายเหรอเพิ่นว่าเพิ่นถามเมื่อวานคุณพี่เพิ่นถาม คุณพี่พ่อแม่เขาน่ะมีครบมีหมด อืม แต่ด้วยความที่แบบว่าบ่ได้ต้องการดอกความรักจากพ่อจากแม่นั้น
เก็บจุดนี้
อืม ต้องการแต่ความรักจากเราสิว่าแนวใดซั้นนะ
เก็บจุดนี้ภาพจุดนี้แน่
เมือแล้วก็ให้ร้องท้องแตก
เบิ่ง
ขอบใจเด้อลุง
ขอบใจเด้อลุง
หอม กอดพร้อม อืม
จะมาแพงข่อยเฮ็ดหยังหึ
ก็แพงเอาเงิน
บ่
ไปแดงเอาเงิน
บ่
<laughs> อีนาวมึง อีอ้วน
มันมีเงินแบบ
อื้อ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  โพดโพ แย่งกันกอดอยู่กูผู้อยู่นอนกลางนี่กูจะสิแป แล้วมาคันนอนก็นอนแข่งกันกลแข่งกันนะอยู่คนละข้างกูผู้นอนกลางเลยจนหูสีดับย้อน
เอาเนี่ยเอา
เอากระเป๋ามาใส่ลูก
เอามา
กระเป๋ามาใส่ปะ
ผักจะดีผัก
ปะออกไปกินข้าวปะ กินข้าวปะลูกปะ
อย่าขอพยาบาล
นี่
บ้านรอบเช้าอาทิตย์มาขอเงินกัน
มาดูแพมเพิร์สเพิ่นนะใส่แพมเพิร์สนอนนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้นะ บัดเมื่อนอนอยู่นำแม่นะบ่ได้เหี่ยวแม่วะ บัดมานอนนำพ่อพี่อื้อหือ เหี่ยวใส่ที่นอนยังเหม็นอยู่สิว่านี่ได้ซะนะตั้งแต่พุ่นนะ บ่แม่นมันขาดบ่กระเป๋านะ
บอก
อ่ะย่อมาพาข้าวนะย่อมาให้พ่อกินเบิ่งดู เออ อืม อืม กินบาดนี้เฮา เก่า เออเอามาโลดเออเอามาติ๊บหนึ่งเด้อ
เพราะมันเป็นสายบอบอก
เออ โดย เอามามามา ไปล้างมือเธอ มือจับเงินนะล้างมือ สิได้ไปส่งพี่น้องเอ้ยไปส่งบ่ทันตื่นสวย ขาดโรงเรียนอะไรตอนเสาร์ ขาดตอนแรงพอ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เช็ดเช็ดเสื้อนั่นแหละ ไม่ใส่แล้วน้ำเคี้ยวจ้ะนะอุ้ยน้ำโคกไปใส่นี่ อ้วน
โอ้โห
อ้าว
เจอ ห้องกระเจียมหน้าสวนมาเห็นเหมือนแล้ว ลงมาแบบบ่เห็นเลย ไปใช่
เอามาดูน้ำอ้อย มาขนมเจ้านะออกมา นี่ออกมาโลด เออ ไปออกไปกิน
อ่ะ ไม่ใช่ผิดว่ะ
เออไข่กำลังเคี้ยวนะดินี่นี่นี่ในถุงยางเห็นอยู่
อืม
เออน้ำเคี้ยวมา มีไข่ก็หาย มีคนกินไข่ไปแล้วไปเอาน้ำมาดูหมังโมมาดูลูก
ต้องมันหน่อยว่ะ
เอามาหน่วยหนึ่ง
อ่ะ
เออ สิกินตัวใดนี่
อืมตรงนี้
นี่นะนี่หมูนี่
ไม่บอกกิน
หมูทอดก็มี ถ่ายอยู่นอกละสู เออ แตงโม กินข้าวแล้วก็ ไปส่ง อีอ้วน ขี้อ้อน เธอคือบอกกินของเธอ นี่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 กินให้มันเบิร์ดนี่ของเธอนี่ ก้อนละห้าบาท กูก็ได้ว่าของแซ่บ มันได้แค่เขา โอ้ย จะแม่นเขาเห็ดคายให้เด็กหน่อยเนาะ ซุปเห็ดบด อืม
ใส่ตู้เย็นมันก็แท้
อืมแซ่บพี่โล
แต่ทำใส่ตู้เย็นน่ะมันแซ่บอยู่
อืม
บ่ใส่น่ะมันบ่แซ่บ
อืม จัดไป
อืม เพราะเขาก็ฉลาด
ว่า อืม กินโลด เฮาน่ะเข้าใจว่า อิหยังเกาะ แบบอิหยังเกาะขนมซะบ่ ที่เป็นไอ้ คล้ายๆแบบอาหารญี่ปุ่น ซูชิว่าเออซูชิ มาเบิ่งหักเขา อืม
เขาบ่เขาจริง
ยาย เธอคิดว่าข้าวปลอมเหรอ หืม
เพราะเดี๋ยวส่งใหม่อ่ะ เขากิน
สบายดีเนาะ
ไปที่ ลูก
อืม